ครับผมพี่น้องสวัสดีทุกผู้ท่านครับผม ดีแม็กคันนี้ครับผมรถมือเดียวครับ ใส่มาตั้งแต่หัวพี่น้อง ครับผมออกรถมานี่ให้มาใส่เจ้าของนี่ให้ใส่พังคาตีนเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับไปคนอื่นครับนี่มันต่างกันครับผมว่าสิรถยังกระซามครับพี่น้อง รถยังกระซามพังมาเฮาความแห้งคนมันขับรถต่างกันตัวครับผม ขับรถบางคนขับรถขับรถเป็นก็จริงแต่ว่าทักษะในการขับไม่มีครับผม คือบางทีใส่เกียร์ถอยกระดังแกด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 ครับผมเนาะ บ่ได้ครับ รถกระบะนี่ต้องเหยียบคาดให้สุด เวลาติดลม ติดลม คาดเมื่อเร็วติดลมครับผมไปใส่อยู่กรุงเทพกะ ติดลมเร็ว ผมเคยให้พี่น้องอยู่กรุงเทพเอาไปใส่ครับผม ใส่ว่าจะเอาไปใส่เดือนหนึ่งใส่อยู่สามปีสี่ปีโอ้ยสามเดือนครับ เอาไปใส่สามเดือน กลับมาคาดเมดครับผมกับติดลมนั่นติดลม ติดลมนี่กะ รถติดลม อย่าไปบืนครับผมขาดเบิดเร็วครับพี่น้อง รถถ้าออกมาใส่นี่รถมือหนึ่งนี่ตัวนี้มือหนึ่งครับ มือหนึ่งครับ ออกมานี่ให้ใส่มันถือว่าความภูมิใจเลยครับผม พังด้วยตัวนี้ก็ขับหลายคนอยู่ขับหลายครับพี่น้องเลย แต่มันก็ห้ามบ่ได้เนาะครับเนาะจักสิว่าจังได อ่าส่วนมากสิเป็น รถคันนี้ได้ซ่อมเนาะครับเนาะตั้งแต่ออกมา อ่าสิเป็นกับหัวฉีดครับ สิเป็นกับหัวฉีดแต่ใส่ไอ้สิเป็นกับหัวฉีด ซ่อมมาแล้วครับผมหัวฉีดนี่น้ำมันครับผมเกี่ยวกับเฮาใส่น้ำมันครับผม เวลาใส่น้ำมันนี่ ต้องใส่ให้หูครับ ปั๊มบางปั๊มให้มันความสะอาดมันต่างกันนะครับผม แต่เฮาสิไประบอก บอกอันนี้บ่ได้นะครับเนาะเป็นหัวฉีด เปลี่ยนไปแล้วครับผมสี่หัว หมดไปก็หลายเติบครับ อ่ารถคันนี้สิบสองปีแล้วครับผม แพลตินัม ใส่มา มือเดียวครับผม พังคาตีนเจ้าของกับบ่เป็นหยังครับผมแต่ว่าให้หูจักใส่ ให้หูจักจังหวะมันครับ รถตัวนี้ขนาดแล่นอยู่ทั้งโคกได้ไปแล่นในดินคือรถไถเลยครับเนี่ย คือขายผมผ่านไปยืมผู้อื่นเนี่ยผมบ่กล้าไปยืมแล้วครับผม ถ้าไปยืม ใส่รถเจ้าของดีกว่าครับพี่น้อง ใส่มาทนุถนอมครับรถใหม่ ถ่ายนะครับผมก็ได้เข้าสวนจนทุกมือเลยครับผม ตั้งแต่ซ่อมมาซ่อมทีเดียวครับ รถใหม่ ขับรถมือสองกับบ่ฮู้เด้อครับพี่น้องทุกผู้ท่านได้เดินเข้าสวนเข้าทงนะครับ ดีแม็กครับผมกันนี่ บ่เห็นให้ผิดหวังครับ ตั้งแต่ปี ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ปีหกสามนะครับสิบสามปีครับพี่น้องเขาสิบสามปีครับ ถือ <coughs> นี่ครับผมอยู่สวนเกษตรครับผมมาใส่อยู่สวนจนติดลมนี่จะบืนครับผมขาดเมื่อเร็วจานขาดกระมดครับผมแผ่นขาดกระมด ใส่อยู่ในกรุงเทพนี่ต้องเป็นรถออโต้แล้วครับตอนนี้มันเป็นเกียร์กระปุก บางคนนี่ก็เหยียบ อยู่กรุงเทพนี่เหยียบคาดแซ่คาดไว้ครับผมบ่ทนแต่เหยียบเกียร์เลี้ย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 น้ำดากันนี่ขาดเมื่อเร็วครับผม ตัวนี้ก็เฮ็ดแผ่นขาดไปแล้วครับผมหมด ไปหมื่นกว่าบาท ก็ได้ซ่อมเท่านึงแล้วซ่อมตลอดครับผมได้ซ่อมสองเทื่อแล้ว ขาด พยายามอย่า ใช้รถใช้ให้เป็น แต่ละคนนี่ขับรถบ่คือกันบางคนเรียกขาดเหยียบเกียร์บืนตาย อืม จังหวะในการขับรถครับผม ใส่รถอย่าสิยืนต่อมือครับ ให้ผู้หนึงไปแล้วเอาต่อให้อีกผู้หนึงครับผมมัน ยากครับผมอันตราย การใส่รถนี่ ขนาดเขาที่ว่าเมียไผเมียมันเด็กครับพี่น้องมันวะ เออนี่นะครับผมเอาทักษะดีๆมาบอกพี่น้องครับผมห้ามบืนห้ามห้ามห้ามเหยียบคาดแช่ รถใหม่นี่ส่วนมากสิเป็นกับคาดครับ มันถึงเวลามันครับผมตั้งแต่ออกมานี่ ผมเปลี่ยนตั้งแต่ปีที่เจ็ด เขาเขาเจ็ดปีครับผมมันงวดพอดี ครับติดลมอย่าบืนครับผมหารถมาลาก แผ่นขาดจานขาดไปหมดครับผม สอมมามัธยาครับผมปะเอ่อกับน้ำมันครับผมระบบหัวฉีดรถทุกมือนี้ เฮ็ดออกมาอ่อนแห้งครับผมระบบหัวฉีดไปเร็วครับผมพังเร็วนำ ไปเร็วพังเร็วครับผมเอาหาทักษะง่ายๆมาฝากพี่น้องครับผม ใส่รถใหม่พังคาตีนอย่าไปเสียดายครับ พังกลัวคาตีนนี่หมายความว่า พังคาตีนคือ ใช้ได้หลายปีครับผม ใส่เป็น ครับพี่น้องทุกผู้ท่านเนาะครับเนาะบ่าวน้องเอาเทคนิคง่ายๆมาฝากครับผม